สวัสดีจ้า เข้าสู่รายการ MADAM HOY YAI เบิงพี่น้องฝรั่ง ฝรั่งจะไปดำหาหอย power พี่น้องพี่ I take bucket darling and you are take care เนี่ยพี่น้องพี่ว้าวคักแน่จ้ะคักแน่อลังการงานสร้างพี่น้องเฮ็ดคลิปยาวในเด้อจ้ะเนี่ยอยากให้ทุกคนได้เห็นพี่อุ้ยปลาดาวจ้ะหอยไอ้นี่มีทั้งหอยแมงภู่หอยจูบ มีสารพัดหอยด้วยจ้ะอยู่นี่ หอยหวานก็มีนะทุกคน เนี่ยปาดค่อยไม่ได้เดินลงมาทางนี้นานมาก พี่น้อง หอยจูบ พี่น้องหอยจูบกับบ่อึดเด้อจ้านี่หอยจูบเต็มนึงจ้ะนี่หอยจูบเต็มปาดทุกคน พี่ น้ำมันลงแบบ น้ำลงมากทุกคน พี่สิซูมให้เบิ่งเด้พี่ ดินแดนบักหอยคักๆล่ะค่ะ นี่ นี่ เก็บได้เลยนะทุกคนนี่ปาดอีพ่ออีแม่พี่ปื๊ดอีพ่ออีแม่คักแน่พี่น้องคนฝรั่งย่างลงไปฝรั่งเพิ่นสิลงไปเบิ่งอัน หอยอัน power เนาะจ้ะนี่ฝรั่งปาดพี่น้องข่อยบ่ได้ลงมาทางนี้โดนหอยจูบเต็มหนึ่งพี่น้องไม่ต้องไปไกลนะจ๊ะทุกคนเนี่ยบ่ต้องไปไกลนี่หอยจูบเต็มเนี่ยจ้ะเนี่ยทุกคนหอยหวานก็มีนะคะ ทุกคนนี่ หอยหวานหอยจูบอยู่ในโซนเดียวกันนี่พี่น้องนี่นี่หอยหวานนี่หอยหวานทุกคน แล้วก็หอยเม่นหอยเม่นพี่น้องไปโซนเฮือนอันอุ้ยอุ้ยหอยเม่นลูกเออข่อยสิเอาอยู่พี่น้องนี่ยังใหญ่เลยจ้ะน้ำอุ้ยยังใหญ่เลยพี่น้องนี่หอยเม่นนี่นี่นี่สองหน่วยจ้ะหอยเม่นหอยเม่นพี่น้องนี่สองหน่วยอุ้ยบักหลายเลยจ้ะแต่ว่าไอ้นี่มันใหญ่อยู่นี่สองหน่วยพี่น้องอุ้ยบักหลายหนึ่งหอยเม่นพี่น้องอุ้ยนี่ทุกคนพี่เห็นบ่ปลาหมึกก็มีเห็นบ่ปลาหมึกพี่น้องพี่น้องปลาหมึกปลาหมึกเนี่ยจ้ะเราก็จะเอาอยู่นะ มันลูกใหญ่อยู่ โอ้ยเก็บที่เดียว เก็บที่เดียวคุ้มเลยพี่น้องพี่ หอยจูบพี่มึงเนี่ยเป็นแพอยู่พี่น้องหอยจูบ หอยจูบมึงเนี่ย พี่ เนี่ยจ้ะเนี่ย หอยจูบค่อยก็จะเลือกเอาแต่ลูกใหญ่ๆนะทุกคนเนี่ย นี่ กินหน่วยใหญ่มันแกะง่ายนี่ทุกคนนี่ มึงแน่พี่น้อง พี่ ทำคลิปยาวนะทุกคนอยากให้ทุกคนได้เห็น มหึมาหอย <laughs> ฝรั่งแนมเบิงข่อย ฝรั่งแนมเบิงข่อยพี่น้อง มหึมาหอยเด้อจ้าพี่ ข่อยก็ บ่เคยเห็นขนาดนี้ มหึมาหอยพี่น้องหอยจูบ หอยจูบหอยหวาน หอยหวานจ้าเราเอาสามหอยวันนี้ เพราะว่าบางเนี่ยพี่น้องนี่หอยจูบทั้งนั้นนะทุกคนนี่หอยจูบเนี่ย หอยจูบพี่น้อง ทุกคนอะไรจะขนาดนาดฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้าพี่น้อง อยากให้ทุกคนได้เห็น กองมหึมาหอยเนี่ยทุกคนกองมหึมาหอย เนี่ย คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้าทุกคนบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายเก็บหอยก่อนจ้า ดูนะ